สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องแม่เป่งล้านวิวค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมตะลุ่มนะคะ ขนมตะลุ่มเนี่ยเป็นขนมโบราณของเรานะคะ ที่มีกันมานานแล้วแต่ว่าสมัยนี้ไม่ค่อยได้เห็นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำกันนะคะ ก่อนจะไปชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม แม่เป่งล้านวิวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีแป้งข้าวเจ้านะคะหนึ่งร้อยกรัม แป้งเท้ายายม่อมนะคะยี่สิบกรัม หางกะทิหนึ่งร้อยยี่สิบกรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชานะคะ น้ำเปล่าสองร้อยกรัม ตามด้วยน้ำปูนใส สิบกรัมนะคะ เรามาเริ่มผสมกันเลยนะคะ เริ่มจากแป้งนะคะ ข้าวเจ้านะคะหนึ่งร้อยกรัมนะคะ แป้งเท้ายายม่อมนะคะยี่สิบกรัม แล้วก็เกลือป่นเทรวมลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผสมเขาให้เข้ากันก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่หางกะทิลงไปเลยค่ะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ ตามด้วยน้ำปูนใสค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมนะคะให้เข้ากันค่ะ เมื่อส่วนผสมเขาเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็พักไว้นะคะ เพื่อที่จะไปกรองนะคะ จากนั้นกรองแป้งแล้วก็พักไว้ค่ะ แล้วเรามาทำหน้าขนมกันนะคะ หน้าขนมก็คือสังขยาเรานี่เองนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มด้วยไข่สามใบใส่ลงไปตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม จากนั้นก็เอาใบเตยนะคะ ขยำไข่กับน้ำตาล ให้น้ำตาลละลายนะคะ เสร็จแล้วพอเขาละลายแล้วเนี่ย เราก็ตามด้วย น้ำกะทิใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ขยำอีกทีให้เขาเข้ากันดีนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาไปกรองค่ะ ก่อนที่เราจะผสมหน้าขนมนะคะ เราต้องเช็ดมือให้แห้งนะคะ ไข่เราจะได้ไม่คาวนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาหน้าขนมที่เราทำแล้วเนี่ย เอามากองด้วยผ้าขาวบางนะคะ พอเรากรองแล้วเนี่ย เนื้อสำหรับหน้าขนมนะคะ เขาจะเนียนละเอียดมากเลยค่ะ เวลาเรานึ่งนะคะ เขาจะดูสวยน่ากินนะคะ มาเริ่มนึ่งกันเลยค่ะ เราจะนึ่งด้วยถ้วยขนมถ้วยตะไลนะคะ เราจะตั้งน้ำให้เดือดนะคะ เราจะใส่ถ้วยลงไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะนึ่งถ้วยก่อนนะคะ ให้เขาร้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมารอนะคะ สักประมาณสิบนาทีค่ะ ปิดฝารอให้น้ำเขาเดือดก่อนค่ะ หลังจากน้ำเดือดไปสักประมาณสิบนาทีนะคะ เราก็เปิดดูนะคะ ถ้าเกิดเขามีน้ำในนี้นะคะ ต้องเอาออกนะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะใช้ทิชชู่นี่แหละค่ะ กดน้ำเช็ดออก เพราะไม่งั้นน่ะ เดี๋ยวหน้าเขาไม่สวยเนาะ อืม นี่ก็มีน้ำหน่อยนึงเนี่ย แห้งละ ถ้วยร้อนกำลังพอดีเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็เอา ตัวขนมนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ ใส่อย่างละครึ่งนะคะ คนก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้เขา เอ่อ คนก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวเขานอนก้นนะคะ ใส่ไปเลยให้ครบค่ะ ถ้วยตะไลเนี่ย บางถ้วยมันก็ใหญ่ บางถ้วยมันก็เล็กเนาะ เราก็กะพอดี ให้มันพอดี ก็หนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยก็ หนึ่งช้อนเนี้ยค่ะ ช้อนกินข้าวเราเนี่ยค่ะ นึ่งสักสามนาทีก็พอนะคะ แล้วเราจะมาใส่หน้ากันค่ะ ปิดฝาไว้นะคะ สามนาทีนะคะ เรามาดูกันค่ะ ครบสามนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมานึ่งหน้าต่อกันเลยค่ะ เรามาเริ่มใส่หน้าขนมนะคะ ใส่หน้าขนมเนี่ยไม่ต้องเต็มค่ะ เอาแค่พอดีพอดี เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่เต็มเกินไปแล้ว หน้าขนมเขาจะพองฟูดูไม่สวยค่ะ แล้วก็เราก็จะเติมทุกๆอันนะคะ ให้เท่าๆกันค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนึ่งสิบนาทีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดฝาค่ะ รอสิบนาทีนะคะ แล้วเรามาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ ครบสิบนาทีแล้วนะคะ ตอนนี้ดูค่ะ น่ากินขนาดไหนนะคะ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ ขนมตะลุ่มเนี่ยเป็นขนมโบราณนะคะ หากินยากมากค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะคะ เห็นไหมคะ น่ากินมากเลย เรามาชิมกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราสามารถกินในถ้วยก็ได้หรือว่าแกะไว้ก็ได้นะคะ อืม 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 รสชาติอร่อยมากค่ะ แป้งนะคะจะนุ่มนะคะ แล้วก็ไข่ก็จะหวานกำลังพอดีเลยนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ ขนมตะลุ่มนะคะ ขนมไทยโบราณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อืม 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 อืม